สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Emperor Channel นะครับ ผมบาร์นันทวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor เช่นเดิมนะครับ ขอนำเสนอรถราคาเบาๆบ้าง เป็นทรง hatchback 5 ประตูยอดนิยมสำหรับ วัยรุ่นนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะฮะที่อยากได้รถอเนกประสงค์ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยใส่ของได้เยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Nissan Tiida 1.8G นะครับ ปี 2009 เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ได้ตัวท็อป พิเศษยังไงนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจ Immobilizer แล้วนะฮะ เป็น Security Key แล้วก็สามารถพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเราได้ เวลาสตาร์ทเนี่ยเหยียบเบรกแล้วก็กดบิดสตาร์ทได้เลยนะครับ ตัวนี้รัดด้วยยาง 195 60 R15 นะครับ ราคาเพียง 188,000 เท่าได้ตัวท็อปไปจัดไฟแนนซ์ได้อยู่แล้วนะครับ เราไปดูกันครับ ไปดูรอบนอกกันก่อนนะครับ เจ้า Tiida 1.8G ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมมาแล้วนะครับพร้อมไฟตัดหมอก มีสเกิร์ตข้างให้ มีคิ้วกันสาดติดรถมาให้แล้วนะครับ ทรง hatchback 5 ประตู ตัวนี้เป็นโฉม 09 นะครับ Nissan Tiida 1.8G นะครับ ย้ำนะครับ ย้ำเลยตัวท็อปสุด ท็อปสุด ภายในเบาะหนังนะครับ ภายนอกเดิมๆนะครับ ตัวกุญแจอย่างที่ว่านะครับ จะเป็นตัว keyless มันอย่างแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องพก เอาออกมาก็ได้ครับ เราแค่ไว้ในกระเป๋า แล้วเรากดที่มือจับตรงนี้เปิดประตูได้เลย นี่ครับเปิดแล้วนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาเราก็จะพบกับ ข้างในจะเป็นโทนสีดำ ไล่จากประตูข้างก็จะเป็น central lock กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ตามปกตินะครับ กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าปรับออโต้ปรับแสงไฟหน้ารถ ได้3ระดับ ตัวกุญแจตัวนี้บิดตรงนี้สตาร์ทได้เลย พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ จอ DVD touch screen ของ Kenwood ตัวท็อปเขาจะให้ตัวนี้มาเลย แอร์มือหมุน เกียร์ออโต้ ถุงลมนิรภัย2จุดนะครับ จะมีตำแหน่งนี้ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้า tiida จัดว่าเป็นรถที่ให้เบาะนั่ง คนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้ามาให้ค่อนข้างใหญ่นะฮะ เนี่ยครับเบาะเขาใหญ่มากเลยครับแบบนั่งสบาย สภาพเบาะถือว่าโอเคเลยนะครับไม่มีรอยยับเท่าไหร่ยังตึงๆอยู่ นี่คือภายในของเขานะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่ผมสตาร์ทให้ดูแล้วนะครับไปดูเลขไมล์ที่ 183,078 นะครับ จอทัชสกรีนใช้งานได้ปกติ ไปดูในส่วนของ ด้านหลังบ้าง นี่นะครับภายในด้านหลัง เบาะค่อนข้างกว้างขวางครับไม่โทรม สีดำดูแลรักษาง่ายอยู่แล้ว เพดานก็ยังใสๆนะครับสะอาด อันนี้จะเป็นมุมมองจากด้านหลังมองไปออกเป็นหน้ารถนะครับ ถือว่าลงตัวครับ มาดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เปิดมาแล้วสัมผัสถึงความใหม่เลยทันที เครื่องยังดูดีอยู่เลยนะครับเนี่ย ไม่มีรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องนะฮะผมซูมให้ดู เมจิกหัวน็อตอะไรก็ยังอยู่ แผ่นเพจครับ ไล่ไปดูน็อตยึด แก้มขวา สีคันหน้ารถนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานของเขาเลย เราไปดูแก้มซ้ายบ้าง น็อตยึดนะครับ กาวตะเข็บฝากระโปรง ไอ้ตัวนี้เป็นกาวเดิมนะครับเส้นเดิมที่ทำมาจากโรงงานผลิตเลยนะครับจะเดินตรงสวย ไม่มีสะดุดเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบ ข้างหน้าเนี่ยผมให้ผ่านเลยครับ ไม่มีชนหนักมานี่ก็สบายใจได้แล้วครับ หลักๆของรถยนต์ก็คือข้างหน้าเนี่ยครับคือห้องเครื่องของเขา เห็นไหมครับสติกเกอร์ยังอยู่นะฮะนี่ สติกเกอร์โรงงาน ไม่มีแกะทำสีมานะครับ นี่ครับ ขอบสติกเกอร์ยังแนบสนิทกับตัวเนื้อเหล็ก ไปเราไปดูกันในส่วนของ ฝากระโปรงท้ายบ้าง ตัวฝากระโปรงท้ายนะครับเราก็สามารถเปิดจาก ปุ่มตัวนี้ได้นะครับเวลาเปิดปลดล็อกรถนะฮะแล้วก็จะเป็นปุ่มแตะสัมผัสอยู่ตรงนี้ กดแล้วก็เด้งขึ้นมาได้เลยฮะ ตัวนี้ตัวปุ่มนี้ ครับ แตะเบาๆเท่านั้นเอง ตรงเบาะด้านแถว2นะครับก็จะพับ 60-40 ได้ ไล่ให้ดูจากสันท้ายด้านซ้ายก่อน เม็ดอาร์คอยู่นะฮะไม่มีสีโป๊ น็อตยึด บอดี้สวยจริงๆครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหา hatchback 5 ประตูอเนกประสงค์อยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับ รีบมา จับจองรีบมาทดสอบรถกันก่อนได้เลย อันนี้สันท้ายขวานะครับให้ดูอีกที ไม่มีชนมานะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีสีโป๊ ไปดูยางอะไหล่กันบ้างหลุมยางอะไหล่โอ้โหใหม่ว่ะใหม่เลยครับใหม่ใหม่มาก กาวเดิมนะครับ เนี่ยหลุมเดิมครับสีมันจะเป็นอย่างนี้เลย ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมาพร้อมครบเซต จบแล้วครับคันนี้ สวยจริงๆ ก็ไม่ผิดหวังนะฮะแน่นอนสำหรับคนที่กำลังมองหา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า tiida 1.8G ปี 2009 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยู่นะครับอยากได้รถราคาเบาๆนะครับแล้วก็เป็นอเนกประสงค์ 5 ประตู รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ สภาพสวยๆแบบนี้หายากนะครับมีไม่เยอะนะครับติดต่อกันก็มาได้ที่นะครับ 02-413-4446 02-413-4446 นะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ในคลิปนี้นะครับ นอกเวลางาน โทรเข้ามาได้ที่ 061-889-8499 นะครับผมชื่อบาสนะครับสามารถรับสายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโทรเข้ามาสอบถามเรื่อง เอกสารการจัดไฟแนนซ์เรื่องการจัดไฟแนนซ์เรื่องรถคันอื่นๆในโชว์รูมของเราได้หมดนะฮะขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งในช่องให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆที่เข้ามาของเรานะครับสุดท้ายนี้ครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ